หนุมานแปด ปิดปากผู้ลักพาตัว วันนี้นกแก้วตัวหนึ่งบินอย่างสงบเหนือนครลังกา ไม่ใช่ว่านกพิราบจะบินไม่ได้แต่นกพิราบตัวนี้ราวกับเป็นนกลึกลับ มันบินมายังลังกาโดยมีจุดหมายเฉพาะเจาะจงในใจ มันเฝ้าสังเกตทุกสิ่งอย่างเงียบๆจุดหมายปลายทางของมันคือพระราชวังของราวณะ มันได้เจาะลึกเข้าไปในส่วนลึกของห้องประชุมส่วนพระองค์ของราวณะ ช่างน่าชมยิ่งนัก ไม่มีเวลาให้เสียแล้วไม่มีอะไรให้ดูอีกแล้วนกพิราบบินข้ามทะเลไปร้อยโยชน์และลงจอดที่พระบาทของพระราม มันอ้าปากค้างและร้องเสียงหอลงอ โอ้ นกแก้วเปลี่ยนไปแล้วถูกแทนที่ด้วยภีมะสีหน้าเคร่งขรึมปรากฏชัดบนใบหน้าของมัน ผู้นำทุกคนต่างตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์และมารวมตัวกัน นี่พระราม ชีวิตท่านตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวง ราวณะมีแผนการที่ข้าเกรงกลัวมาตลอด นี่อาจเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเราต้องรวมความรู้ของเราเข้าด้วยกันและรวมเป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริง ทุกคนในที่นั้นพยายามทำความเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำเตือนของพระองค์ พระรามทรงสงบนิ่งตลอดเหตุการณ์ตรัสอย่างสงบว่า ข้าเชื่อมั่นในความรู้ของท่าน ประสบการณ์ของท่านกับมหาปุรุษและหนุมานศักติ ข้ายินดีทำตามที่ท่านขอ แล้วพระรามก็เสด็จจากไปพร้อมกับพระลักษณ์ กองทัพลิงทั้งหมดเริ่มปฏิบัติการทันที ในตอนแรกสถานการณ์ดูวุ่นวาย แต่เมื่อทุกคนลุกขึ้นยืนก็เห็นได้ชัดว่านี่เป็นกลยุทธ์อันชาญฉลาด กองทัพลิงได้ก่อกำแพงป้องกันที่มีศูนย์กลางเปิด ดังนั้นสมาชิกกองทัพแต่ละคนจึงยืนอยู่ด้านหนึ่งของกำแพง และสายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ส่วนกลางซึ่งมีสุครีพและอังคาเฝ้าอยู่ จากนั้นส่วนที่สองซึ่งเป็นส่วนสำคัญของแผนการก็เริ่มต้นขึ้น มีเพียงหนุมานและวิภาสนะเท่านั้นที่ยืนอยู่นอกกำแพง หนุมานเริ่มกางหางหางของมันพันรอบกำแพงกองทัพหลังจากหมุนตัวจนสุดหางก็ยื่นออกไปอีกชั้นหนึ่งทับซ้อนเป็นชั้นๆของกำแพงเดิมกำแพงถูกสร้างเป็นชั้นๆเช่นนี้ในไม่ช้ากองทัพทั้งหมดก็มาถึงกำแพงที่สร้างขึ้นจากหางของหนุมาน ป้อมปราการสองชั้นถูกสร้างขึ้น มีประตูเล็กๆเพียงบานเดียวสำหรับเข้าออกหนุมานเฝ้าประตูนี้ไว้เอง เมื่อพระรามและพระลักษณ์เสด็จกลับจากการเดินทาง กองทัพแม้จะลำบากลำบากแต่ก็ประทับใจในสติปัญญาและความจงรักภักดีอันแน่วแน่ของทั้งสอง พระลักษณ์ทรงนำพวกเขาเข้าไปในป้อมปราการ ทันทีที่พระรามและพระลักษณ์เสด็จเข้ามา กำแพงชั้นในทั้งหมดก็โค้งคำนับด้วยความเคารพ พระลักษณ์ทรงอธิบายว่าแม้ระบบจะปกป้องจากด้านข้าง แต่ท้องฟ้ายังไม่ได้รับการปกป้อง พระองค์จึงทรงขอให้พระรามอัญเชิญจักรสุทัศน์มาปกป้องพระองค์จากการโจมตีจากสวรรค์ทันทีที่พระรามทอดพระเนตรเห็นวงล้ออันงดงามของพระวิษณุก็ปรากฏขึ้น วงแสงเริ่มหมุนรอบป้อมปราการปกป้องพระองค์จากการโจมตีจากท้องฟ้า หลังจากสั่งการอย่างชัดเจนแล้ววิภีษณะจึงอธิบายแก่พระรามว่าทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้พระรามและพระลักษณ์ได้หลับอย่างสงบในคืนนั้น พระรามและพระลักษณ์หัวเราะดูเหมือนจะเป็นวิธีการนอนหลับที่ค่อนข้างซับซ้อน อารมณ์ขันของวิภีษณะช่วยบรรเทาความตึงเครียด วิภีษณะวางกำลังสุครีพและอังคทาไว้ภายในกำแพงป้อมปราการ เพื่อที่ว่าแม้จะมีใครสามารถฝ่าด่านรักษาความปลอดภัยทั้งหมดและเข้าถึงตัวพระรามได้ พระรามก็ยังคงต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามสองตน สุครีพและอังคทานั่งลงบนพื้นพระรามและพระลักษณ์ก็นอนลงและพิงศีรษะไว้ในอ้อมแขนของลิงทั้งสอง ขณะเดียวกันเงาดำก็ปกคลุมพื้นที่นั้น ซ่อนเร้นจากสายตาของผู้คนนับพันที่กำลังเฝ้าดูอยู่ นี่เป็นส่วนสำคัญในแผนการของราวณะ อันที่จริงแล้วนี่คือแผนการสุดท้ายของราวณะวิภีษณะได้รู้โดยบังเอิญว่าราวณะและมหิราวณะได้พบกันอย่างลับๆที่ศรีลังกาอสูรทั้งมวลในโลกต่างรู้ถึงพลังลึกลับของมหิราวณะ เขาได้ครอบงำพระนางมายาเทวี และเมื่อเห็นจักษุทัศน์ที่กำลังลุกไหม้ เขาก็รู้ว่าวิภีษณะกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง แต่สำหรับเขาวิภีษณะยังคงเป็นเด็กๆๆมีวิสัยทัศน์กว้างไกลไม่ว่าจะมีป้อมปราการหรือไม่พระรามและพระลักษณ์ก็จะหายวับไปในพริบตา ด้วยความคิดเหล่านี้มหิราวณะจึงเสด็จเข้าไปยังป้อมปราการ เมื่อพระองค์เสด็จเข้ามาใกล้พระองค์ก็ทรงแปลงกายเป็นทศรถพระราชบิดาของพระรามหนุมานเห็นวิภีษณะเฝ้าประตูรอพระรามอยู่ เมื่อวิภีษณะเลี้ยวหัวมุมและผ่านหนุมานไป กษัตริย์ทศรถที่แปลงกายแล้วก็เสด็จเข้ามา โอลิงเอ๋ยข้าคือพระเจ้าทศรถข้ามาต้อนรับพระรามและพระลักษณ์โอรสของข้า ข้าเฝ้ารอคอยการเสด็จกลับอโยธยาของทั้งสองพระองค์อย่างใจจดใจจ่อมาหลายปี ข้าได้ยินมาว่าทั้งสองพระองค์ประทับอยู่ที่ปราสาทน้ำนมแห่งนี้ เจ้าจะอนุญาตให้ข้าอยู่กับโอรสของข้าได้หรือไม่ ถ้อยคำเหล่านี้ของทศรถทำให้หนุมานสะเทือนใจ ถ้อยคำของพรวิสรนะก้องก้องอยู่ในใจ พระองค์คือพระเจ้าแห่งมายา เนื่องจากหนุมานไม่ต้องการเสี่ยงหรือทำให้พระเจ้าทศรถขุ่นเคือง พระองค์จึงทรงเลือกเส้นทางที่ปลอดภัย พรวิสรนะจงมาเถิดท่านเป็นผู้พิทักษ์ป้อมปราการนี้ ข้าจะพาท่านเข้าไปข้างในหากท่านอนุญาต เมื่อได้ยินดังนั้นพระทศรถจึงขอตัวและกล่าวว่าจะกลับมาภายในไม่กี่นาที ทันทีที่พรวิสรนะเสด็จกลับมาเมื่อพรวิสรนะเสด็จมาถึงหนุมานจึงแจ้งข่าวการเสด็จมาถึงของพระองค์ให้ทศรถทราบทันที วิภีษณะจึงยืนขึ้นตรัสว่า ถึงแม้บิดาของเจ้าจะมาก็อย่าให้เข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากข้า ด้วยคำเตือนอันเคร่งครัดเช่นนี้ พระองค์จึงทรงตั้งทหารรักษาการรอบป้อม หลังจากที่ภีมะออกไปแล้วพระพรตพระอนุชาของพระรามก็มาถึงพระองค์ได้ทรงขอเข้าเฝ้าพระรามเช่นเดียวกันหนุมานได้ขอร้องวิภีษณะอย่างสุภาพให้รอก่อนจนกว่าพระพรตจะกลับมาพระพรตจึงรีบออกไปเมื่อวิภีษณะกลับมาและแจ้งแก่พระพรตถึงการมาถึงของพระองค์พระองค์ก็ทรงสั่งสอนซ้ำอีกครั้งว่าถึงแม้บิดาของเจ้าจะมา ก็อย่าให้เข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากข้า ครู่หนึ่งเกาสัญญพระมารดาของพระรามก็เสด็จมาถึงและเสด็จออกไปอีกครั้งจากนั้นพระบิดาของนางสีดาก็เสด็จเข้ามาเมื่อหนุมานไม่ยอมเข้าป้อมพระองค์จึงทรงโต้เถียงกับหนุมานทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องหนุมานจึงรีบคว้าวัวแล้ววิ่งหนีไป พิพิสรนะเดินเข้ามาจากอีกฟากหนึ่งของป้อมและยิ้มให้กับความกล้าหาญของหนุมานพระองค์เตือนหนุมานอีกครั้งว่าถึงแม้บิดาของเจ้าจะมาก็อย่าให้เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากข้า ภีมะเดินลาดตระเวนต่อไปหลังจากเหตุการณ์นี้หนุมานตัดสินใจว่าจะไม่มีใครออกไปจนกว่าวิภีษณะจะกลับมาหากเขาคือมหิรวันปลอมตัวมาจริงๆการจับตัวเขาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆก็น่าจะดีกว่าภีมะกลับมาหนุมานงุนงงเขากลับมาเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร เขามาถึงช้ากว่ากำหนดเล็กน้อย เมื่อวิภีษณะเห็นสีหน้าสับสนของหนุมานจึงกล่าวว่าโอหนุมานข้าพเจ้าเข้าใจดีว่าคืนนี้กำลังวุ่นวายกว่าที่ข้าพเจ้าคาดคิดพระรามและพระลักษณ์ต้องการการปกป้องมากว่าที่องครักษ์ของเราจะหาได้ข้าพเจ้ามีได้ศักดิ์สิทธิพิเศษที่ปรารถนาจะผูกไว้รอบมือของพวกเขาเพื่อปกป้องพวกเขาจากในตาปีศาจ นี่คือลูกศรของงมหิระบัดนี้มันกำลังพุ่งเข้าใส่หนุมานอย่างเต็มที่แล้วด้วยคำพูดเหล่านี้วิภีษณะจึงแทงหนุมานเข้าที่หลังทำให้เขาเสียสมาธิและเดินเข้าไปในป้อมปราการพร้อมกับรอยยิ้มอันหลอกลวงหนุมานยังคงไม่เข้าใจทุกสิ่งดูเหมือนมายาสำหรับเขา เมื่อเข้าไปในป้อมปราการวิภีษณะพบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางเหล่าเจ้าชายที่หลับไหลเขากางแขนออกโอบกอดไว้ตรงหน้าหมุนตัวแล้วหายใจออกผงสีชมพูสวยงามปลิวว่อนก่อนที่เขาจะทันได้ตั้งตัวลิงทั้งหมดที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็หมดสติไปสุครีพและอังคทายืนไม่ไหวกำจมูกแน่น เสียงร้องของทหารลิงที่กำลังหลับไหลพร้อมกับอาวุธที่ปลิวไสวได้ยินชัดเจนจากภายนอกป้อมปราการหนุมานตกใจกลัวเขาต้องการวิ่งเข้าไปข้างในแต่เขาไม่สามารถอยู่ที่ตำแหน่งของเขาได้ภีมะกำลังลาดตระเวนเขาเพิ่งกลับมาจากพายุไซโคลน เกิดอะไรขึ้นพวกเขาเพิ่งมาถึงใครจะเข้าไปในป้อมปราการถ้าวิพาทนะอยู่ที่นั่น ถ้าวิพาทนะอยู่ที่นี่แล้วใคร หนุมานคว้าไหล่วิพาทนะแล้วเขย่าอย่างรุนแรงใครมัดได้รอบคอพระรามถ้าเขาอยู่ที่นี่ คุณเป็นใครคุณตั้งใจจะจับพระรามและเอาชนะราวณะหรือไม่ คุณทำตัวเหมือนอสูรคุณเป็นสัตว์ประหลาดทำไมคุณถึงทำเช่นนี้ วิพาทนะกังวลเกี่ยวกับพระรามทันที แต่หนุมานกอดเขาแน่นเขาขยับไม่ได้ จงพยายามเข้าใจเถิดข้าพเจ้าคือวิภีษณะที่แท้จริงมหิรวนะได้เสด็จเข้ามาแล้วพระรามตกอยู่ในอันตรายหากข้าพเจ้าได้หลอกลวงพระรามด้วยวิธีใดก็ตาม ข้าพเจ้าต้องมีความผิดฐานฆ่าพราหมณ์หรือโค พระองค์พยายามอธิบายอย่างสุดความสามารถ หนุมานไม่ประทับใจในคำพูดของภีมะ เหตุใดอสูรจึงสนใจความตายของพราหมณ์หรือโค เมื่อตระหนักว่าหนุมานไม่เชื่อจึงพยายามอธิบายแล้วกล่าวว่า อนุมะจงคิดให้รอบคอบเถิดข้าพเจ้าจะเป็นสายลับให้ราวณะได้อย่างไร ข้าพเจ้าได้นำข้าราชบริพารของราวณะมากี่คนแล้ว ข้าพเจ้าขัดขวางแผนการของเขาไปกี่ครั้งแล้ว บัดนี้ถึงเวลาที่ต้องร่วมมือและรับใช้พระรามแล้ว พระรามต้องการพวกเราเดี๋ยวนี้ คำพูดของวิภีษณะทำให้หนุมานมีกำลังใจขึ้นอีกครั้ง และคลายพันธนาการลงหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เขาได้ทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงพวกเขาไม่เพียงแต่ปล่อยคนผิดเข้ามาเท่านั้น แต่ยังสงสัยคนถูกอีกด้วย วิภีษณะตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ จึงเข้าไปในป้อมปราการและหลังจากนั้นครู่หนึ่งหนุมานก็ตามไปทำลายป้อมปราการนั้น ภาพที่เห็นนั้นน่าสะพรึงกลัวลิงทั้งหมดหมดสติไปขณะเดียวกันสุครีพและอังคณาหลับสนิทโดยยกขาขึ้น เป็นสัญญาณว่าพวกเขาจะไม่มีวันตื่น แต่สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือการหายตัวไปของพระรามและพระลักษณ์ณที่ซึ่งทั้งสองได้พักผ่อนนั้นอุโมงค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้เริ่มต้นขึ้น วิภีษณะดูเหมือนจะสิ้นหวังและร้องไห้หนักขึ้นเรื่อยๆ แม้หนุมานจะโศกเศร้าสิ้นหวังแต่เขาก็ช่วยให้ลิงทั้งหมดฟื้นคืนสติด้วยการพรมน้ำให้ ไม่นานนักลิงทั้งหมดก็ตายลงและร้องไห้อย่างขมขื่น ไม่มีใครแม้แต่จะคิดได้อย่างชัดเจน เป็นไปไม่ได้วีรบุรุษกล่าวว่า เราจะส่งหนุมานไปตามหาพระรามเขาอยู่ในโลกที่ปิดตายตลอดไป ลิงทั้งหมดเห็นพ้องต้องกันว่าหนุมานเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของผู้ที่ทุกข์ทรมาน หลังจากได้รับพรจากทุกคนที่อยู่ในที่นั้น หนุมานก็เงยหน้าขึ้นและกระโดดเข้าไปในอุโมงค์ ไม่กี่วินาทีแรกดูเหมือนว่าเขาจะร่วงหล่นลงมาอย่างอิสระ แต่แล้วแรงก็ดึงเขาลงมาความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนแม้แต่โอรสแห่งสายลมก็ไม่ยอมแพ้ ทันใดนั้นเขาก็กระโดดลงมาจากตะแกรงและกระแทกลงกับพื้น แรงกระแทกทำให้เขาเซไปครู่หนึ่ง จากนั้นเขาก็ทรงตัวได้เมื่อหนุมานตระหนักถึงสิ่งที่เกือบจะเกิดขึ้นกับเขา เขาก็แปลงร่างเป็นลิงธรรมดาเพื่อป้องกันไม่ให้ตกและทรงตัวได้อย่างรวดเร็ว เขามองไปรอบๆและทันใดนั้นก็พบว่าตัวเองอยู่ในเมืองลึกลับแห่งป่าโลกา เขาปีนต้นไม้อย่างเงียบๆและสำรวจสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยขณะที่ปีนขึ้นไปเขาก็หักกิ่งไม้ออกมาดึงดูดความสนใจของทุกคนทันใดนั้นทุกสายตาก็หันไปมองเจ้าลิงน้อย นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นลิงอยู่ข้างล่างนั่น มันมาจากไหนกัน ชายคนหนึ่งถาม หญิงชราคนหนึ่งซึ่งเฝ้ามองอยู่ไกลๆเดินไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งและร้องตะโกนอย่างตื่นตะลึงว่า กษัตริย์ของเราสิ้นพระชนม์แล้ว เมืองนี้พังทลายแล้ว เมื่อผู้คนได้ยินเช่นนั้นฝูงชนก็รวมตัวกันล้อมรอบเธอเธอชี้ไปที่ลิงและจิ้มมันเข้าที่หน้าอก เธอยังคงเล่นต่อไป ขณะที่ฝูงชนรอคอยอย่างใจจดใจจ่อที่จะฟังสิ่งที่เธอจะพูด กษัตริย์ของเรากำลังปิดบังความลับจากพวกเรา พระองค์ถูกสาปแช่งคำสาปกล่าวว่ากษัตริย์จะสิ้นพระชน และเมืองจะถูกทำลายทันทีที่มนุษย์และลิงเข้ามา เช้านี้ข้าได้ยินว่ากษัตริย์ทรงต้อนรับชายรูปงามสองคน และลิงตัวนี้ก็เข้ามาในเมืองแล้ว ข้าขอร้องท่าน จงทำงานของท่านให้เสร็จและออกไปจากเมืองทันที ลิงกระโดดด้วยความยินดีนางงามทั้งสองน่าจะเป็นพระรามและพระลักษณ์ ฝูงชนตื่นเต้นกันมากขึ้นจนมองไม่เห็นทั้งสองอีกต่อไป มันกระโดดจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งและมาถึงชายหาดที่สวยงาม ที่นั่นมันเห็นสตรีหลายคนกำลังตักน้ำ กลุ่มหนึ่งกำลังสนทนากันอย่างครึกครื้น มันได้ยินการสนทนาของพวกเธอ วันนี้เกิดอะไรขึ้นในพระราชวัง ทำไมถึงมีดนตรีบรรเลง ข้าไม่เคยเห็นพราหมณ์เข้ามาอย่างมีความสุขและรับของขวัญมากมายเช่นนี้มาก่อน ท่านเล่าเรื่องราวให้ข้าฟังได้ไหม หญิงชราผู้อยากรู้อยากเห็นถามหญิงชราผู้ทำงานอยู่ในห้องหนึ่งในพระราชวัง วันนี้ในพระราชวังมีอะไรเหรอ ทำไมถึงมีดนตรีบรรเลง ฉันไม่เคยเห็นพราหมณ์คนไหนเข้ามาอย่างมีความสุขและได้รับของขวัญมากมายขนาดนี้มาก่อน คุณเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังได้ไหม หญิงชราผู้หนึ่งซึ่งกำลังทำงานอยู่ในห้องหนึ่งในพระราชวังถามด้วยความสงสัย ชู เป็นความลับสุดยอดอย่าบอกใครนะพรุ่งนี้เย็นจะมีการบูชายัญพิเศษแด่พระแม่มหามายา เป็นบูชายัญมนุษย์ พระราชาทรงลักพาตัวหญิงงามทั้งสองไป เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไปแฮนูแมนเก้า